มันได้ inspiration มาจากข้างหลังภาพ แต่มันไม่ใช่ข้างหลังภาพที่คุณเคยรู้จัก เป็นการร่วมมือกันของคนไทยกับ Broadway และคราวนี้ Production ทุกอย่างมันจะเต็ม steam อย่างที่เราอยากให้มันเป็น
Pictures of life, moments that stand apart.
จากที่เราทำละครเวที musical มาหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่เป็น Original Musical ที่เป็นภาษาไทยนะครับเราก็มีคำถามอยู่ในหัวตลอดนะว่าโอเคมันประสบความสำเร็จมากในประเทศไทย เราก็ถามตัวเองอยู่ตลอดว่าแล้วเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยถ้ามันมีชีวิตไกลออกไปนอกเหนือจากประเทศไทยมันจะเป็นไปได้ไหม พอเราได้เจอกับคนที่อยู่ใน industry คนที่อยู่ในวงการละครเวทีของบรอดเวย์เราก็มีคำถามนะครับว่าแบบเออคุณคิดว่า Original Musical ของเราที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันสามารถไป adapt ไปเป็นภาษาอังกฤษบ้างได้ไหม เขาก็บอกว่าได้น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาต้องหาเรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่จะทำยังไงให้มัน attract international audience ได้ด้วย หลังจากนั้นผมไปเจอกับ Richard Maltby Junior ซึ่งเขาเป็นคนที่เขียนเนื้อเพลงภาษาอังกฤษให้กับ Miss Saigon เขาเป็นคนเขียนบทละครเวที เขาเป็นคนเขียนเนื้อเพลง และเขาเป็นผู้กำกับละครเวทีบรอดเวย์อยู่หลายเรื่อง Richard Maltby เนี่ยเขามีเรียกว่าคนเขียนเพลงที่เป็นคู่ใจของเขาชื่อ david shire david shire นี่ก็เคยได้ออสการ์มาแล้ว เคยได้แกรมมี่มาแล้วนะครับริชาร์ดเองก็ได้ Tony Award มาแล้ว เขาจะเป็นคู่เรียก Maltby and Shire ก็เลยตกลงกันว่าจะ based on ข้างหลังภาพ The Musical แล้วทำให้มันเป็น New Musical ขึ้นมา ทำไมเขาถึงมองเห็นตรงข้างหลังภาพ เขาได้ดูวิดีโอของของที่เราถ่ายทำเอาไว้อยู่ สองสาม เรื่องนะครับ แล้วก็เขาก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็น love story ที่มันค่อนข้างที่จะ universal มัน relate ได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงกันว่าอ่ะไหนลองมาทำซิ เอาข้างหลังภาพมาทำเป็น new musical ที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่พอหลังจากนั้นมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แปล มันคงไม่ใช่แค่แปล เพราะการที่จะทำอะไรขึ้นมาตรงนั้นให้มันลงตัวของมันเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เราทำคือเราต้องไม่ยึดติด เราก็เลยลองนู่นลองนี่ลองนี่ลองนั่น จนออกมาเป็น waterfall
Pictures of life, moments that stand apart.
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น new musical ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก musical ของไทย นั่นก็คือข้างหลังภาพ The Musical หลังจากนั้นก็ ลองคิดถึงการปรับเปลี่ยน เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าเผื่อพูดจริง ๆ ข้างหลังภาพเป็นเรื่องเออสำหรับคนไทยดู เพราะ character ทุกทุกตัวละครเป็นตัวละครไทย เพราะฉะนั้นมันมันจะเป็นเป็นเรื่องของไทย ให้ไทยดูทำยังไงแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีความเป็นไทย แต่ในขณะเดียวกันสามารถที่จะมีaudience ที่ กว้างกว่า เราก็เลยคิดว่า เปลี่ยนตัวละครเอก มันไม่มีคุณหญิงกีรติในนั้นนะครับนางเอกชื่อแคทรีนเป็นเป็นคนอเมริกัน แต่ว่ามารักกับ เด็กไทย ที่ชื่อนพพร เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นความรักต้องห้ามของเด็กไทยคนหนึ่ง ที่ มีความชื่นชม อเมริกันมาก ๆ แล้วก็เรียกว่าพร้อมจะทิ้งทุกอย่างที่เป็นสยาม กับผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งที่กำลัง fail จากอเมริกามา แล้วกลับมาเมืองไทย ทั้งทั้งที่แล้วก็เคยอยู่เมืองไทย แล้วก็ชื่นชมในศิลปวัฒนธรรมของไทย แล้วก็บอกบอกว่า เฮ้ย อยู่ทิ้งจริงเหรอทำไมอยู่ถึงอยากจะทิ้ง มันมันจึงเป็น clash แล้วต่างคนต่างจะ learning อะไรซึ่งกันและกัน จริง ๆ มันเป็นละครคนละเรื่อง แต่ว่ามันได้ inspiration มาจากข้างหลังภาพ
การที่ละครเวทีเรื่องหนึ่งจะไปถึงบรอดเวย์ได้หรือไม่นั้น เต็มไปด้วยขั้นตอนมากมาย และไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะสามารถไปถึงบรอดเวย์ได้ ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นจะต้องทำการลองอ่านบท และทดลองเปิดการแสดงในเมืองต่างๆ เพื่อเป็นการทดสอบผู้ชม ในปี สองพันสิบห้า Waterfall ก็ได้ถูกไปแสดงที่ Pasadena Playhouse ในเมือง Pasadena และ Fifth Avenue Theater ในเมือง Seattle
มีบางคนได้บินไปดูนะ ที่พาซาดีนาที่ซีแอตเทิลแต่หลาย ๆ คนเชื่อว่าก็คือยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ดูกัน พอมาปีพศนี้ ผมคิดว่าเราพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้วที่จะ ทำ another production ของ Waterfall ซึ่งเป็น production ใหม่ เป็น production ที่ยังไม่มีใครเคยเห็น และจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทีมงานไทยและทีมงานบรอดเวย์ แล้วเราก็ นำเอานักแสดงหลัก ที่เราคิดว่าจะเหมาะสม กับทั้งนพพร แคทรีน แล้วก็เจ้าคุณอธิการบดี แล้วก็ยังมีตัวละครหลักอีก สองสามตัว มาจากบรอดเวย์ ครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ที่จะได้ดูกันแบบเต็มตาจริง ๆ เพราะว่าตอนที่ทำที่พาซาดีนาและซีแอตเทิล production มันก็ไม่สุดอ่ะบอกตรงน้ำตกมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราทำกันที่เมืองไทย มาครั้งนี้ production มันจะ ตื่นตาตื่นใจมาก ๆ ผมว่ามันจะเป็น happening มันจะเป็น happening อะไรบางอย่าง สำหรับประเทศไทย อยากให้ คนที่เป็นแฟนของเมืองไทยรัชดาลัย คนที่เป็นแฟนของละครเวทีของ Scenario มาดูกันนะครับ แล้วก็คนที่ ยังไม่เคยได้ดูละครเวที ลองมาดูกันครับ เพราะว่านี่คือการผสมผสานของความเป็นไทยและความเป็น international เข้าด้วยกัน